ทุกคน เราตื่นเต้นมากเลย ใส่ผู้ใดเนี่ยใส่ ใส่ ใส่ โอ้ย ผู้ใดเนี่ย
วันนี้เห็นไฟอยู่เอิญอย่างเดียว
ใคร ผู้ใดเนี่ยเอาผู้ใดเนี่ยขอเลี้ยวไปเอ็นผู้ใดเนี่ย
มันใกล้เกิน
อันนี้โอมครับ
เดี๋ยวไปจ้างตัวกันครับ
ครับแฟนคลับเด้อดิแฟนคลับเด้อเพราะว่าเราไข่ตากแดด
โอ้น้องโอมาเส้นสื่อเส้นละเส้นเลยพี่
ตามสบายนะครับ อันนี้คือบ้านโอมเอง ตามสบายนะครับ อยากกินยังกับพี่เอาเลยครับ
โอ้พี่นุ๊กแล้ว โอ้ไม่ใช่นี่
เอาข่อยขึ้นเป็นหอนหอนนั่งสิ โอ้ ฟ้าเจ๊เจ้าคือน่ารักเนี่ย
กลัวลูก
รองเท้าน้อง